เทสก่อนส่งครับ หม้อเรือ อันนี้ปรับไฟต่ำ ทางนี้ปรับไฟสูง ตัวนี้ปรับธรรมดา ปรับขึ้นเป็นกระตุก ตัวนี้ลูกค้าเขาสั่งเอาสวิตช์เพิ่มนะครับ ปกติจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ เวลาปิดก็หมุนซ้ายสุด เปิดกระตุกก็แบบนี้นะครับ อันนี้เขาสั่งมาเพิ่มก็เลยติดเพิ่มให้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ก็ได้ครับ เทสกับหลอด 500 วัตต์ อันนี้มีพัดลม เทสไฟต่ำ 500 วัตต์ เวลาลงน้ำลึกๆก็ปรับไฟสูงช่วยนะครับ กำลังจะดีกว่าไฟต่ำ นี่ก็ 1,000 วัตต์ ไฟต่ำ ก็ประมาณนี้ครับ หม้อเรือ